ชุดคำพูดทรงพลัง 10 นาทีในตอนเช้า คุณพูดคำดีๆ คุณก็จะดึงดูดสิ่งดีๆทุกวัน ฉันรับผิดชอบทุกการกระทำของฉัน ฉันรับผิดชอบต่อชีวิตของฉัน ฉันให้เกียรติและเคารพตัวเองมากที่สุด ฉันรักทุกอย่างที่ฉันเป็น ฉันรักทุกอย่างที่ฉันเจอ ทุกสิ่งที่ฉันเจอมีแต่บทเรียนที่ดี ทำให้ฉันเติบโต ฉันเต็มใจให้อภัยตัวเอง ฉันเต็มใจให้อภัยคนอื่น ขอบคุณปัญหาที่ฉันได้เจอ แต่ตอนนี้ฉันขอเรียกมันว่าเป็นบทเรียนที่ดีแทน ฉันได้ตระหนักรู้ในบทเรียนนี้แล้ว ขอบคุณ ฉันจะไปต่อแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันใช้ไป และขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันได้รับมา ขอบคุณเงินก้อนใหญ่ที่กำลังเข้ามา ขอบคุณทุกโอกาสดีๆ ด้านการเงิน ขอบคุณเงินก้อนใหญ่ที่ไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ขอบคุณเงินที่ไหลเข้ามาเรื่อยๆ ง่ายๆ สบายๆ อย่างมหาศาล เงินทองเป็นของหาง่าย เงินทองเข้าบัญชีฉันง่ายๆ และทุกวันและบ่อยๆ ขอบคุณเงินที่เข้ามาในวันนี้ ง่ายๆ สบายๆ และฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ฉันรักเงินที่สุด ฉันรักชีวิตที่เป็นเลิศ ฉันรักทุกคนที่เกื้อกูลและสนับสนุนฉัน ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันรักชีวิตของฉันที่สุด ฉันรักทุกอย่างในชีวิตของฉัน ฉันเลือกฟังด้านดีเท่านั้น ฉันเลือกคิดและมองด้านดีเท่านั้น ฉันเลือกทำด้านดีเท่านั้น เพราะฉะนั้น ฉันคู่ควรกับสิ่งดีเท่านั้น ขอบคุณลมหายใจของฉัน ขอบคุณการมีชีวิตอยู่ยังมีความหมายทุกวินาที ขอบคุณทุกๆวันคือการเริ่มต้นใหม่ จักรวาลสนับสนุนให้ฉันโชคดีทุกวัน ทุกเวลา ขอบคุณสุขภาพร่างกายที่ทรงพลังทุกวัน ขอบคุณทุกอวัยวะที่ทำงานอย่างราบรื่น อย่างสมดุล และเป็นปกติ ฉันมีอายุยืนยาว และมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันคู่ควรกับการมีชีวิตอยู่ ที่ยืนยาวและแข็งแรง เพราะฉันส่งมอบคุณค่าดีๆ ให้กับโลกทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณธุรกิจการค้าของฉัน เจริญรุ่งเรือง เติบโตทุกวัน ฉันมียอดขายเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกสัปดาห์ ทุกเดือน ทุกไตรมาส และทุกๆปี ยอดขายฉันเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณความโชคดีด้านการเงินในวันนี้ ขอบคุณทุกความโชคดีที่ฉันมีทุกสรรพสิ่งในตอนนี้ ฉันมีบ้าน มีรถ มีเงินในบัญชี มีงานทำ ฉันสุขสงบใจกับชีวิตของตัวเอง ฉันเติบโตไปด้วยความราบรื่นและความรัก ฉันใช้ชีวิตอย่างสมดุลและสมบูรณ์แบบ ฉันทรงพลังและแอคทีฟทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสุขภาพที่แข็งแรงและทรงพลัง เพราะมีสุขภาพที่ดี ฉันจึงมีความสุขทุกวัน ทุกอวัยวะของฉันทำงานด้วยความรัก ราบรื่น ฉันปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ และมีสุขภาพที่แข็งแรงมาก ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันได้รับเงินทองง่ายดายทุกวัน ฉันค้าขายดีทุกวัน ฉันได้รับเงินจากลูกค้าง่ายๆทุกวัน ลูกค้าเต็มใจโอนเงินก้อนใหญ่ให้ฉันแล้ว ธุรกิจของฉันเติบโตอย่างรวดเร็ว ขอบคุณสติปัญญาอันอัจฉริยะของฉัน ที่คอยช่วย support และทำให้ฉันเติบโตร่ำรวย เพราะมีปัญญานี้สมองนี้ ฉันจึงมีไอเดียเงินล้านทำเงินมากมาย ฉันเป็นเจ้านายของความคิด ฉันเป็นเจ้านายของจิตใจ ฉันชื่นชมคนเก่ง คนสำเร็จเป็นต้นแบบ ฉันปิติยินดีกับทุกคน วันนี้เป็นอีกวันที่ฉันรักและเคารพในตัวเอง วันนี้เป็นอีกวันที่ฉันชื่นชมตัวเอง ฉันเป็นคนเก่งมากจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินที่ฉันได้รับในวันนี้ ขอบคุณเงินที่ฉันใช้จ่ายตลอดมา ฉันมีเงินเก็บเหลือกินเหลือใช้ ฉันจ่ายเงินออกไปเท่าไหร่ ได้รับคืนมาล้านเท่าพันเท่า ฉันเป็นนักบริหารจัดการเงินอย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณเงินตราของฉันที่งอกเงยและเพิ่มพูนขึ้นทุกวัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีทุกวัน ฉันคู่ควรกับการเป็นเศรษฐี ฉันมีวินัย ฉันรับผิดชอบ ฉันลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ฉันทำทุกอย่างประสบความสำเร็จ ฉันยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีความสุขสงบในจิตใจ และเต็มไปด้วยพลัง ฉันมีความสุขมากๆกับชีวิต ฉันปล่อยวางอารมณ์เชิงลบทั้งหมด ฉันกลับมาอยู่กับสมดุลและปัจจุบัน ฉันอยู่ในความสงบภายในจิตใจจริงๆ ฉันเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน ฉันรักปัจจุบัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันสำนึกรู้คุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้และในอดีตและต่อๆไป ฉันรู้สึกสมบูรณ์แบบ มั่งคั่งร่ำรวยจากทุกสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันคือความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ฉันคือความสำเร็จ ฉันคือตราสัญลักษณ์ของความร่ำรวย ฉันคือเศรษฐีขาขึ้น ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันใช้ไป ทำให้ฉันมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้น ฉันใช้เงินอย่างรู้คุณค่า และทุกครั้งที่ฉันได้รับเงิน ฉันก็ขอบคุณอยู่เสมอ ฉันสำนึกรู้คุณเงินทุกบาท ที่ทำให้ฉันได้กิน ได้ใช้ และมีเก็บ ฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตดีๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรู้สึกยินดีและขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันสำนึกรู้คุณทุกอย่างตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และในอนาคตที่กำลังเข้ามา ฉันยินดีต้อนรับโชคดีอยู่เสมอ ฉันโชคดีที่มีคนรักที่ซื่อสัตย์ ฉันโชคดีที่มีทีมงานที่ยอดเยี่ยม ฉันโชคดีได้ทำอาชีพที่ฉันรัก ฉันโชคดีได้นับเงินล้านทุกวัน ฉันโชคดีได้รับโอกาสทางการงานและเงินทุกวัน ฉันโชคดีเรื่องเงินทุกวัน ฉันได้รับเงินทองง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันขายดีทุกวัน ธุรกิจของฉันเติบโตอย่างรวดเร็ว ฉันรับผิดชอบต่อเงินของฉัน ฉันหาเงิน ใช้เงิน เก็บเงินอย่างชาญฉลาด ฉันรับผิดชอบกับเงินทุกบาทของฉัน ฉันรับผิดชอบทุกการกระทำของฉัน ฉันรับผิดชอบต่อชีวิตของฉัน ฉันให้เกียรติและเคารพตัวเองมากที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นที่รักของทุกคน ทุกคนทั่วโลกนำโอกาสด้านการเงิน การงานมาให้กับฉัน ทุกคนนำเงินมากมายมาให้กับฉัน ฉันดึงดูดโชคดีทุกวัน ฉันดึงดูดโอกาสดีๆทุกวัน มีคนมากมายที่เก่งและชาญฉลาดและร่ำรวย อยากจะสนับสนุนฉัน ให้ฉันเติบโตและเจริญรุ่งเรือง มีคนเก่งมากมายที่อยากสนับสนุนฉัน และพร้อม support ฉัน ไปสู่จุดที่เปลี่ยนแปลง ไปสู่เป็นเศรษฐีพันล้าน ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันได้รับโอกาสดีๆที่สุด ฉันยินดีต้อนรับทุกสิ่งดีๆเข้ามาในวันนี้ ตอนนี้ ขณะนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ